ทุกคน ระหว่างทางที่ผมกลับมาทุกคนนะ คือต้องบอกทุกคนว่ามันมีอะไรตามผมมาตลอดเลย นะ เสียงเดินแล้วก็เสียงคุยเนี่ยทั่วป่าเลยนะ นี่ เห็นไหม แล้วก็ผมติดอยู่ในหุบหุบหนึ่งนะทุกคนนะยังหาทางออกไม่ได้เลยนะ มันตามผมมาแล้วทุกคน ไอ้สมิงตัวเดิมอะที่ผมมา เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าเข้ามานะมึง มันตามผมมาทุกคน เฮ้ยมึงอย่าเข้ามานะมึง กูเอาชีวิตมึงนะ เฮ้ย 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 มา มา มึงมา ไอ้พวกนี้มันแปลงกายนะทุกคนนะต้องระวังนะ ร่างมันเหมือนชาวบ้านทั่วไปนะทุกคนนะแต่ว่า เวลามันได้กัดกินเนื้อคนเท่านั้นแหละนะ มันสามารถแปลงกายเป็นเสือได้เลยนะ ไป ไปลงไปก่อนทุกคน ออกปวดขา คือตอนนี้ผมต้องระวังพวกกับดักพม่านะต้องระวังมาก ผมกลับมาโผล่จุดเดิมแล้วทุกคนนะ คือระหว่างทางที่ผมกลับมาโผล่เนี่ยผมต้อง ระมัดระวังตลอดเวลาเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย พวกมึงอยากตายสามซากพวกมึงก็เข้ามา พวกมึงอยากตายสามซากพวกมึงก็เข้ามา มันมีสองตัวทุกคน เฮ้ยมึงอย่าเข้ามานะมึง คนเสื้อผ้าเยอะมากนะไม่รู้มันกัดกินใครไปบ้างนะไอ้พวกเนี้ย ดูดิเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยตรงนี้ เฮ้ย มึงอยากเข้ามาดู มึงอยากตายเหรอ กูไม่ใช่คนที่พวกมึงเจอมานะกูจะบอกให้ ไม่รู้มันยังตามมาอีกนะทุกคนนะ คือผมต้องระวังทุกมุมเลยนะประเด็นคือผมมาคนเดียวด้วยไง นะผมต้องระวังทุกด้านทุกมุมเลยนะเนี่ย มันจะหายไปแล้วนะ ทุกคน ผมคิดว่าถ้าผมหนีอย่างเงี้ย ผมไม่รอดออกจากป่านี่แน่ๆนะ นะมันตามผมมาแล้ว ผมจะออกไปสู้พวกมัน มึงอยากตายมึงเข้ามา เฮ้ย มึงอย่าเข้ามานะ มึงอยากโดนเหมือนเพื่อนมึงเหรอ หนามก็เกี่ยวตาทุกคนนะเจ็บมาก ไอ้พวกนี้มันเป็นสางสมิงนะทุกคนนะ ดูร่างกายมันเหมือนมนุษย์ทั่วไปเลยนะ แต่ใจจริงเนี่ยมัน มันกินคนเป็นอาหารปุ๊บเนี่ยมันกลับมากลายเป็นเสือได้เลยนะไอ้พวกเนี้ย นะแล้วก็ เมื่อกี้โดน หนามเกี่ยวตานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงอยากตายเหรอ หนีไม่ได้ทุกคนนะถ้าหนีเนี่ย คือเราต้องเอาชีวิตเนี่ยมาทิ้งไว้ตรงนี้เลยทีเดียวเลยนะ เราหนีกันไม่ได้โดยเด็ดขาดนะ เฮ้ย มาดิ เฮ้ย เฮ้ย ทน ต้องระวังนะ มันตามมาจริง เฮ้ย มึงอยากตายเหรอ อ๋อเนี่ย ผมวิ่งหนีมาตั้งแต่ข้างบนนู่นแล้วนะ คนนี้ผมเจอไร่ของชาวประเทศเพื่อนบ้านนะทุกคนนะออกมาตรงนี้ มีไร่ของพวกเขาด้วยนะ เฮ้ย เฮียมึงต้องโดนละ มา ทุกคนเมื่อกี้ผมสะดุดล้มนะ ผมแทงล้มอยู่กับพื้นสองตัวเมื่อกี้ มันจะเข้ามากัดผมนะ มีดนี่ต้องบอกทุกคนว่าไม่ใช่มีดธรรมดานะเป็นมีดลงอาคมนะ ใช่ไหม มันมันมัน มันนอนเดี้ยงกันเลยอะ ไป พวกมึงจำไว้ มันหนีผมมาทุกคนแต่ตอนนี้ผมเจ็บขามากเลยนะ อ๋อ ไปพ้นไป ไป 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 อะไรนะ เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะทุกคน ฟังไม่ออกเหมือนกันนะมันพูดว่าอะไรไม่รู้นะ อีกตัวหนึ่งยังยังนอนอยู่นี่เลยนะ มันโคจันเลยอะ พวกมึงไปพ้น มันพูดอะไรไม่รู้นะทุกคน มันโคจันเลยอะ นี่นะ ไอตัวนี้มันยังล้มเจ็บอยู่เลยนะ เห็นไหม เมื่อกี้ผมแทงเข้าไปตรงที่ หน้าอกของมันเลยนะ ถ้าเป็นมีดธรรมดาเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะไอ้พวกเนี้ย ต้องระวังนะ เห็นไหม นี่มันนอนแอบอยู่ตรงนั้น มึงจำไว้ มึงจะไล่กินใครก็ได้แต่ไม่ใช่กู นึกว่าจะไม่รอดจากที่นี่แล้วนะทุกคนนะถ้าไม่สู้เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าไม่รอดนะ พวกมันตามผมมาตั้งแต่บนเขานู่นนะที่ผมไปหาแม่ลูกอ่อนอ่ะมันตามมา จนถึงอ่าหน้าปากทาง อ่าที่ผมนี่เลยนะ อ่า มันตามมาถึงครึ่งทางอ่ะทุกคนนะอีกสิบกิโลเนี่ยก็ถึงหน้าปากทางแล้วนะ ประมาณอ่ะนะที่ผมเดาเดาอ่ะนะ แล้วก็ตอนผมวิ่งมาผมเหนื่อยมาก นะผมเหนื่อยมากจริง เอาไง ทุกคนเข้าไปดูหน้าตามันกันไหม หรือว่ามันแกล้งผมผมก็ไม่รู้นะ ถ้าผมเข้าไปเนี่ยผมก็ต้องเสี่ยง ตายเหมือนกันนะ มึงไปพ้น ไป มึงหลอกกูไม่ได้ ก่อนที่กูจะเข้าไปแทงมึงซ้ำ ตัวมันหนีเข้าไปในป่านะไอ้ตัวนี้ผมแทงไปหลายทีเลยอะนอนเดี้ยงอยู่ตรงนี้แหละ ต้องบอกทุกคนว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในเขต อ่า เขตประเทศเรานะทุกคนนะเราอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะเขาป่าลึกมากนะตรงนี้ นะไม่ใช่ป่าใกล้ๆนะ ป่าลึกมากนะ แล้วก็ผมเข้ามาผมเจอแต่อะไรแปลกๆนะเสื้อผ้าเนี่ยเต็มป่าไปหมดเลยอะนะผมคิดว่าชาวบ้านที่เคยมาอาศัยอยู่ที่นี่หรือว่าเดินทางมาที่นี่น่าจะโดนกินกันไปหมดแล้วนะ เพราะว่าชาวบ้านเข้ามาหลายท่านไม่มีของดีติดตัวเลยนะ เมื่อกี้มันมันดึงผมอะมันดึงมันดึงผมผมตรงเนี้ย เกี่ยวเข้ากับอ่า อะไรนะเกี่ยวกับหนามนะแล้วก็ สะดุดล้มตอไม้เมื่อกี้นะ ขากระเพกกลับมาเลยนะ เนี่ยมันยังนอนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมต้องระวังอีกตัวหนึ่งนะ โอเคผมว่าผมออกจากป่าที่นี่ก่อน นะถ้าอยู่ต่อเนี่ย ผมจะเจออะไรแปลกๆบ้างผมก็ไม่รู้นะ อันตรายมาก โอ้เจ็บขามาก โอเค เอาทุกคน ผมขอออกเดินทางออกจากป่านี่กันก่อนนะ เหลือไกลมากนะทุกคนนะ นี่ทะลุไล่คนออกไปแล้วเราต้องทะลุภูเขาข้างหน้านู่นอีกนะเห็นกันไหมเห็นไหม ไกลมาก โอเค เดี๋ยวขอออกจากที่นี่กันก่อน โอ้